สวัสดีครับ พบพ้อกับปิงการกลึงครับผม มื้อนี้ผมสิมา present รถเจ้าของว่าดีจั่งใดนะครับใช้งานดีบ่ ลงนาได้แท้บ่นะครับ มาเบิ่งครับ เครื่องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สองร้อยห้าสิบซีซี ของไลฟันนะครับ เครื่องไม่แกะกล่องนะครับ เครื่องไม่แกะกล่อง ตัวนี้สิคันนี้สิเริ่ม เริ่มต้นที่หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ สิได้หยังแหน่หนึ่งแสนสี่หมื่นบาท เราสิได้เกียร์ เกียร์ฝากตัวนี้นะครับ เกียร์ฝากเป็นรุ่นเกียร์ฝากนะครับ เป็นรุ่นเกียร์ฝาก แล้วก็เป็นเพลา เกียร์ slow ปกตินะครับ โซสเตอร์โซเป็นเบอร์หกสิบ โซสเตอร์เป็นเบอร์หกสิบนะครับ อันนี้คือพื้นฐาน standard ปีก ข้างหลังยาวสิบสองเมตรนะครับ แบกน้ำ สองร้อยลิตร แบกถังน้ำในสองร้อยลิตร หว่านหว่านปุ๋ยนี่เฮาเอาเครื่องหว่านหว่านปุ๋ยเฮาขึ้นนะครับ การหว่านปุ๋ยก็คือเอาเครื่องหว่านปุ๋ยเฮาขึ้นนี่แหละ แล้วก็ แบกกระสอบได้ห้ากระสอบนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่พื้นที่นานะครับ ถ้าลมถ้าลมเกินหัวเข่านี่ก็ ลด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 น้ำหนัก ของกระสอบลงยามหว่านปุ๋ยนะครับ แต่ว่าน้ำก็แบกได้คือเก่า ตัวนี้สิเป็นเกียร์ฝาก ขยับขึ้นมาอีก ก็สิเป็นตัวนี้ครับ เป็นเครื่องไลฟันคือเก่าสองร้อยห้าสิบซีซีคือเก่า มานี่ก็สิเป็นเกียร์ เป็นเกียร์ตุกๆนะครับ เป็นเกียร์สามล้อตุกๆยับขึ้นมาอีก step หนึ่งเกียร์สามล้อตุกๆ เพื่อความแข็งแรงและทนทาน นะครับในการใช้งานระยะยาวนะครับ แล้วก็มาก็คือเก่าครับ ก็มี คันนี้สิมีเพิ่ม มีเพิ่มโซ่เบอร์แปดสิบ โซ่สเตอร์เบอร์แปดสิบนะครับ โซ่สเตอร์เบอร์แปดสิบ มันสิใหญ่กว่าใหญ่กว่ากันกับเบอร์หกสิบนะครับ ฉีดคันนี้ฉีดหลังนะครับ ฉีดหลังกับฉีดหน้านี่คัสซี่บ่คือกันนะ ต่างต่างกันแค่ ตัวนี้ยื่นยื่นออกมาทางหน้าครับ ตัวนี้เป็นฉีดหน้า ตัวนี้เป็นฉีดหลัง อันฉีดหลังนี่สิบ่มีคัสซี่ยื่นออกมา ตัวนี้ยื่นออกมาเพื่อรองรับ กับปีกข้างหน้า เวลายกขึ้นยกลงไม่ถือล้อนะครับ ชุดขาหน้าเฮาก็เฮ็ดมาตรฐานคือเก่าครับ ขาหน้า ชุดขาหน้าเฮาก็ ตัวนี้ สามารถ อ่าตั้งโซ่ได้ โซ่ย้อนโซ่ย่านตั้งโซ่ได้ นะครับ เป็นร่องสล็อต มีหางปลา มีหางปลานะครับ ดึง นะครับ เป็นร่องสล็อต เราสามารถตั้งโซ่ได้นะครับ แล้วก็มันสิมีตัวประคองโซ่อยู่ครับ เป็นสปริงดึงตัวประคองโซ่ อันนี้บ่ทันได้เฮ็ด เฮ็ดมาตรฐานครับตัวนี้ลูกปืนมีซีลนะครับกันน้ำกันขี้ตมเขา ตัวนี้ก็เป็นลูกปืนข้อบน อัดจระบีได้ครับตัวนี้เอาอัดจระบีได้อัดอยู่ทางหลังนะครับ สามารถรุ่นนี้ ลุยลมนี่ไม่อยากให้เกินหัวเข่านะครับ ไม่อยากให้เกินหัวเข่าเฮานะครับ เวลาลดลงไปไม่อยากให้เกินนะครับอยู่เพียงนี่พอดีพอดี ต่ำกว่าหัวเข่าลงมานี่
เครื่องแข้ง
เครื่องไหนแข้งนี่พอดีครับ พอดีกับตัวนี้ วันนี้ ยับขึ้นมาอีกครับ แต่สำหรับผู้ใด บ่พอ บ่พอมือนะครับยันยันเครื่องมือนี่บ่พอมือนะครับ เราเครื่องรุ่นนี้ครับอิซากิเครื่องสามสูบนะครับ อิซากิเป็นเครื่องสามสูบ สิบเจ็ดแรงนะครับ หกร้อยกว่าซีซีบ่ฮะ
หกร้อยซีซีสิบเจ็ดแรงหกร้อยซีซี
ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ เอ่อเกียร์ตุกๆคือเก่าครับชนชนเครื่องเลยนะครับเอาแปลงแปลงไฟวินแปลง
เป็นเครื่อง
คลัตช์ซุปแปลงหน้าแปลนนะครับ
เครื่องยังครับเครื่องดีเซลป่ะเครื่องเบนซิน
เครื่องเครื่องดีเซลเป็นเครื่องดีเซลอิซากิดีเซล สิบเจ็ดแรงนะครับ ตัวนี้
พาไปพาไปดูปั๊ม
ดูราคาประมาณอยู่ราคา สองแสนบาทนะครับ
อ่า
ต่อมาเป็นสโลคือเอาครับเครื่องซีรอคือเอาครับ ตัวนี้พิเศษก็คือ เป็นเครื่องอิซากิ แค่นั้นครับทุกอย่างคือกัน ทุกอย่างคือกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวตัวเผาตัวอย่างนะครับ นี่เป็นเกียร์สโลครับสองครับสี่ได้หมดครับ ครับสองครับสี่ ตัวเผานะครับ ประมาณนี้ครับเครื่องอิซากิ
ดีเซลพาไป
เครื่องอิซากินี่เริ่มต้นที่สองแสนบาทนะครับ
พาไปมา
สองแสนบาทถ้วนนะครับ พร้อมสีดพร้อมใส่ พร้อมใส่งานสำหรับผู้ใดสิไปลุยนะครับ แล่นนี่ฟ้าขาดครับ ประมาณนี้ครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ รอบต่อไปก็ เฮ็ดคือเก่าครับ พวกพวงมาลัยหมู่นี่เลี้ยวจังไดก็ใส่แหลกพวงมาลัยครับแหลกพวงมาลัยเดียว ใส่แดกเลี้ยวนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ